เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มี5บวกกับ5เพิ่มขึ้นมาเป็น10เอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ Kru MuMah ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือการหาผลลบของจำนวน 2 จำนวน โดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนั่นเองค่ะ
พัฒนาความรู้ มียางลบ 28 ก้อน ขายไปแล้ว 5 ก้อน คำถามคือเหลือยางลบกี่ก้อนค่ะ 28 ขายไป 5 เหลือเท่าไหร่ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 28 ลบ 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยและหลักสิบตรงกับหลักสิบค่ะ 28 นะคะ ลบ 5 8 ลบ 5 คำตอบคือ 3 ในหลักหน่วยค่ะ หลักสิบนะคะ 2 ไม่มีตัวลบค่ะ ดึง 2 ลงมาเขียนข้างล่างค่ะ คำตอบก็คือเหลือยางลบทั้งหมด 23 ก้อนนั่นเองค่ะ หาผลลบของ 39 ลบ 26 เขียนหลักสิบให้ตรงกัน และเขียนหลักหน่วยให้ตรงกันนะคะ 39 ลบ 26 9 ลบ 6 นะคะ ได้ 3 และ 3 ลบกับ 2 นะคะ ได้ 1 คำตอบของ 39 ลบ 26 ได้ 13 ค่ะ สังเกตนะคะ 13 นะคะ บวกกับ 26 คำตอบที่ได้ของ 2 อย่างนี้นะคะ ได้ 39 ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็น 77 ลบ 55 ค่ะ คิดหลักหน่วยก่อนค่ะ 7 ลบ 3 เหลือ 4 และ 7 ลบ 5 เหลือ 2 ค่ะ คำตอบที่ได้คือ 24 นั่นเองค่ะ สังเกตนะคะ ตรวจคำตอบเราจะตรวจว่า 24 บวกกับ 53 คำตอบที่ได้คือ 77 ค่ะ แสดงวิธีหาผลลบ 68 ลบ 52 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 68 ลบ 52 นะคะ หลักหน่วยค่ะ 8 ลบ 2 เหลือ 6 และหลัก 10 ค่ะ 6 ลบ 2 เหลือ 1 คำตอบที่ได้นะคะคือ 16 ค่ะ ด้านล่างค่ะ 79 ลบ 6 นะคะ หลักหน่วยค่ะ 9 ลบ 6 ค่ะ 9 ลบ 6 นะคะ เหลือ 3 7 ไม่มีตัวลบค่ะ ดึงลงมาเขียนด้านล่างได้เลยค่ะ คำตอบคือ 73 ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็น 57 ลบ 7 ค่ะ เขียนตำแหน่งให้ตรงกันนะคะ 57 ลบ 7 หลักหน่วยคือ 7 ลบ 7 ค่ะ 7 ลบ 7 เหลือ 0 ค่ะ 5 ไม่มีตัวลบนะคะ ดึง 5 ลงมาได้เลยค่ะ คำตอบข้อนี้คือ 50 ค่ะ ต่อไปค่ะ 65 ลบ 31 ค่ะ 65 ลบกับ 31 ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ 5 ลบ 1 ค่ะ ในหลักหน่วยได้ 4 ค่ะ 6 ลบ 3 ค่ะ ได้ 3 ค่ะ คำตอบที่ได้นะคะคือ 34 ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ 88 ลบกับ 52 ค่ะ 8 ลบ 2 นะคะ คำตอบที่ได้คือ 6 ค่ะ และ 8 ลบ 5 นะคะ คำตอบที่ได้คือ 3 ค่ะ ข้อนี้นะคะ ตอบ 36 ค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจแสดงวิธีการหาผลลบค่ะ ตั้งแต่ 19 ขึ้นมานะคะ ลบด้วย 7 ค่ะ อย่าลืมนะคะ หลักต้องตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยค่ะ 89 นะคะ ลบ 7 ค่ะ หลักหน่วยค่ะ ลบกัน 7 ลบ 9 นะคะ 7 ลบ 9 เหลือ 2 ค่ะ 8 ไม่มีตัวลบดึงลงมาค่ะ ข้อนี้ตอบ 82 นะคะ ต่อไปค่ะ เป็น 97 ลบกับ 63 ค่ะ 97 ลบ 63 นะคะ หลักหน่วยคือ 7 ลบ 3 ค่ะ 7 ลบ 3 ได้ 4 ค่ะ และ 9 ลบ 3 ขอโทษค่ะ 9 ลบ 6 ค่ะ ได้ 3 ค่ะ คำตอบข้อนี้นะคะ ตอบ 34 นั่นเองค่ะ
แบบฝึกหัดหน้าที่ 121 การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายค่ะ หาผลลบในข้อนี้นะคะคือ 36 ลบ 4 ค่ะ เราก็หักออกไป 4 เลยค่ะ คำตอบที่ได้นะคะคือ
เท่าไหร่คะ เด็กๆนับรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมลองทำทางด้านขวามือด้วยนะคะ อย่าลืมทำทางด้านขวามือค่ะ เราจะลบที่หลักหน่วยก่อนจำได้ไหมคะเด็กๆ หลักหน่วยลบก่อน 6 ลบ 4 ได้ ใช่แล้วค่ะ ตอบ 2 ค่ะ แล้ว 3 ล่ะคะ ไม่มีตัวบวก ขอโทษค่ะ 3 ไม่มีตัวลบทำอย่างไร ถูกต้องค่ะ ไม่มีตัวลบดึงลงมาเลยค่ะ คำตอบข้อนี้คือ 32 ค่ะ ต่อไปค่ะ 48 ลบ 5 นะคะ เด็กๆคะ ข้อนี้เป็นต้นไปคุณครูจะให้เด็กๆทำเองแล้วนะคะ 8 ลบ 5 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เขียนคำตอบลงไปค่ะ และ 4 ถ้าไม่มีตัวลบนะคะ สามารถดึง 4 ลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาลบกันที่หลักหน่วยก่อน แล้วเราก็จะมาลบต่อที่หลัก 10 นะคะ ถ้าไม่มีให้ดึงค่าลงไปด้านล่างได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 122 เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ เราจะลบที่หลักหน่วยก่อน หลังจากนั้นเราก็จะลบที่หลัก 10 ค่ะ อันนี้นะคะเราจะใช้ 7 ลบ 4 ก่อนค่ะ และ 3 ลบ 1 ค่ะ ใส่คำตอบที่ถูกต้องลงด้านล่างนะคะ ข้อต่อไปนะคะเป็น 59 ลบ 32 ค่ะ คิดที่หลักหน่วยก่อนนะคะ แล้วค่อยคิดที่หลัก 10 ค่ะ ต่อไปเป็น 48 ลบ 25 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 123 ค่ะ แสดงวิธีการหาผลลบค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูเพียงแค่ข้อแรกเท่านั้นนะคะ และข้ออื่นๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกฝนทำด้วยตนเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องนำหลักหน่วยเขียนให้ตรงกับหลักหน่วย และหลัก 10 เขียนให้ตรงกับหลัก 10 นะคะ ในข้อนี้นะคะ 68 ลบ 6 ค่ะ 68 ลบ 6 ค่ะ หลักหน่วยลบกันค่ะ 8 ลบ 6 ค่ะ เหลือ 2 6 ไม่มีตัวทด ดึง 6 ลงมาค่ะ คำตอบด้านล่างนะคะ ตอบตอบ เขียนเป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปค่ะ 87 ลบกับ 3 ค่ะ เขียนหลักให้ตรงกันนะคะ แล้วค่อยคิดคำตอบค่ะ ต่อไปค่ะ 57 ลบ 24 ค่ะ และต่อไปค่ะ 99 ค่ะ ลบ 75 ค่ะ ต่อไปค่ะ 39 ลบ 7 ค่ะ เขียนหลัก 10 ให้ตรงกันและเขียนหลักหน่วยให้ตรงกันนะคะ ต่อไปค่ะ 76 ลบ 51 ค่ะ
สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือการหาผลลบโดยการตั้งลบต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยและหลักสิบตรงกับหลักสิบนะคะ แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันนั้นมาลบกันนั่นเองค่ะ จากนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ ทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 121 จนถึงหน้าที่ 123 นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย